สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho99 นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 มีนาถึง 12 เมษายน ประจำเดือนพฤษภาคม 2566 ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะคะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยทั่วไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าสถานการณ์เหตุการณ์นะคะ อาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยดูเพื่อเป็น guideline ในการใช้ชีวิตเท่านั้นนะคะ อย่าอินจนเกินไปนะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดู ในเรื่องความรักให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนคนโสดกันก่อนเลยว่า ความรักของชาวราศีมีนลัคนามีนคนโสดในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะไพ่ The Empress The Empress คือการลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณชอบการที่ตัวเอง perfect และในตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะกำลังรู้สึกว่าฉันต้องลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองละลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองลุกขึ้นมาลดน้ำหนักเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Empress มันมีเกณฑ์น้ำหนักขึ้นมากกว่าที่จะน้ำหนักลงนะคะ คนโสดชาวราศีมีนลัคนามีนเนี่ยที่ผ่านมาเหมือนค่อนข้างเหงา ค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตแบบค่อนข้างเงียบเหงา เพราะฉะนั้นเรามองว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมอะค่ะจะมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้น แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่คุณได้เจอเขาจะค่อนข้างสุดขั้วกับคุณไปเลยค่ะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนร่าเริง คุณจะได้ไปเจอคนที่มันเงียบๆ ไม่ค่อยยุ่งกับใคร ไม่ค่อยคุยกับใคร introvert โลกส่วนตัวสูง แล้วก็รวมถึงเขาอาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณหรือชอบแต่งตัวอะไรที่มันค่อนข้างที่จะไม่ตามเทรนด์ หรือเรียกง่ายๆคืออาจจะค่อนข้างแต่งตัวแบบคลาสสิกนิดนึงอะค่ะ การเข้ามาของเขามันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณที่เคยน่าเบื่อ มีเขาเข้ามาแล้วทำให้น่าเบื่อยิ่งกว่าเดิม ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้รู้สึกชอบเขานะ คุณอาจจะชอบเขา แต่อาจจะรู้สึกว่าวิธีการใช้ชีวิตของเขามันค่อนข้างน่าเบื่อ แต่ถ้าถามว่ามันไปต่อกันได้ไหมสำหรับคนโสด ด้วยความที่ energy ที่ล้นเหลือของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดการ balance กันเกิดขึ้น คนหนึ่งก็คือสนุกสุดโต่งเลย คนหนึ่งก็ค่อนข้าง introvert สุดโต่งเลยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่ได้เจอกันเนี่ย จะได้เจอกันจากสถานที่ที่มันเป็นเหมือน งานในช่วงเวลากลางคืน หรือเรียกง่ายๆคือคุณอาจจะต้องออกจากบ้าน หรือมีการเข้าสังคมในช่วงเวลากลางคืนเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าไพ่ The Devil เนี่ยพอขึ้นมาคู่กับไพ่ The Sun เนี่ยมันคือเจอกันในสถานที่ที่มันค่อนข้างอโคจรนิดนึง แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ได้ออกจากบ้าน นั่นหมายถึงอาจจะได้เจอผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะ แต่อาจจะเป็นการเจอกันผ่านทางแอปพลิเคชันหาคู่หรือนัดเดทนะ เพราะว่าไพ่ The Devil มันจะเน้นไปในสถานที่ที่มีผู้คนเยอะๆ หรือแอปพลิเคชันที่มีคนเยอะ แต่ว่ากลุ่มเป้าหมายมันอาจจะเป็นในเรื่องของเซ็กอะไรเงี้ย แต่การเจอกันมันอาจจะไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องเซ็กนะ อาจจะแค่ว่ามีเพื่อนคุยเข้ามาใหม่ๆ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสได้เจอคนประเภทนี้เข้ามานะคะ ทีนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมีนลัคนามีนคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ไพ่ The High Priestess ขึ้นมาเลย มันชัดเจนเลยว่าคุณอยู่ในตำแหน่งของตัวสำรอง บ้านเล็กบ้านน้อย หรือคนที่มาทีหลัง หรืออีกในกรณีหนึ่งอาจจะสลับกัน คือเขามีคุณเป็นคนแรกแล้วเขาไปมีคนอื่น ที่ผ่านมาคุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เป็นผู้ถูกเลือก หรือว่าเป็นผู้ที่ต้องอยู่ภายใต้เงาในความสัมพันธ์ค่ะ คุณพยายามที่จะหาข้อเท็จจริง หรือว่าหาความชัดเจนในความสัมพันธ์แล้ว เหมือนหลายต่อหลายครั้งชาวราศีมีนลัคนามีนอาจจะพยายามหาความจริงแล้วว่าตกลงเขาให้เราอยู่ในสถานะตำแหน่งไหนกันแน่ แต่ปัญหาก็คือเขา take care หรือ take action ระหว่างคุณเนี่ยในสถานะที่เหมือนเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน แล้วก็ไม่มีการพาออกสังคมในกลุ่มเพื่อนด้วย เพราะฉะนั้นคนที่เขา enjoy มากที่สุดน่าจะเป็นคนใกล้ตัวของเขา หรือเขาอาจจะไปคว้าใครอีกคนหนึ่งที่เป็นที่บอกกับเราว่าเพื่อน หรืออยู่ในกลุ่มเพื่อนของเขาอะค่ะ เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอน ชาวราศีมีนลัคนามีนคุณหลายๆ คนอาจจะอยู่ร่วมกันแล้ว หรือเป็นครอบครัวกันแล้ว แต่ว่าความสัมพันธ์มันเกิดปัญหา อาจจะเป็นตัวจริงนะ แต่ว่ามีคนอื่นเข้ามาแทรกกลาง หรือสถานการณ์อาจจะสลับฝ่ายก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าที่ผ่านมาจากที่เคยคบกับเขามาดีๆ มันกลายเป็นว่าคุณกลายเป็นตัวเลือกของเขานะคะ ทีนี้เนี่ยพอมาดูสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีมีนลัคนามีน ไพ่ The Emperor ขึ้นมา นั่นหมายถึงตัวตนของคุณเนี่ยเวลาที่มีคนรักคุณค่อนข้างแข็ง ค่อนข้างที่จะไม่หวานเลย แล้วก็ค่อนข้างที่จะดื้อด้วย เพราะฉะนั้นณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นการที่ว่าเทกันทิ้งโดยที่ไม่มีคำอำลา ไม่มีการบอกลาแต่เรารู้กันอยู่ว่านี่คือสถานการณ์ที่เรากำลังจะโดนเท หรือเรียกง่ายๆก็คือการเงียบของเขาอะไม่ตอบคำถาม แล้วก็ค่อยๆเฟดตัวห่างเนี่ยมันทำให้คุณชัดเจนเลยค่ะว่าเขาไม่ได้อยากเก็บเราไว้ ตอนนี้สถานการณ์ของชาวราศีมีนเนี่ย ลัคนามีนเนี่ยมันคือการที่คุณยังจดจำเขาได้ ยังจดจำเขาได้ค่ะ แต่เหมือนกับว่าพยายามที่จะ move on และในตอนนี้คุณกำลังเอาใจอะ ถอยออกมา ตัวของชาวราศีมีนลัคนามีนเองเนี่ยเรามองว่าทั้งคู่เป็นคู่กัน หรือแต่งงานกันแล้วก็ได้นะคำว่าเป็นคู่กันในที่นี้แปลได้สองทิศทางค่ะ ก็คือคุณทั้งคู่แต่งงานแล้วกับอีกทิศทางหนึ่งก็คือ จริงๆก็เป็นคู่กันแหละ แต่ มันอาจจะเป็นคู่แค่ชั่วครั้งชั่วคราวคำว่าคู่แค่ชั่วครั้งชั่วคราวก็คือหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยในตอนเริ่มรักเนี่ยมันดูเข้ากันได้ไปหมดเลย และตอนนี้คุณยังเต็มใจที่จะรักเขา แต่ว่ามันมีในเรื่องของเพื่อนฝูงยุด้วย แล้วก็การมีตัวเลือกอื่นๆเข้ามาจากวงสังคมด้วยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยสั่นคลอนเกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นครอบครัวกันแล้วเนี่ย หรือว่าแต่งงานกันแล้วว่ายังมีโอกาสกลับมานะคะ หรือว่ามีโอกาสกลับมารักกันได้แบบเดิมอยู่ ทีนี้เนี่ยเรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีมีนลัคนามีนกับคนคนนั้นกันค่ะ เริ่มที่ชาวราศีมีนลัคนามีนก่อนนะคะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้นไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ King of Swords คุณต้องการคำตอบเดี๋ยวนี้ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันคืออะไร คุณไม่ค่อยเข้าใจกับสถานการณ์นี้สักเท่าไหร่ แล้วคุณกำลังอึดอัดอะ เพราะว่า เหมือนทุกคนรอบตัวคุณอาจจะเริ่มถามแล้วว่าตอนนี้ความสัมพันธ์มันเป็นยังไงทำไมมันดูเปลี่ยนไปทำไมมันดูแปลกไป และคุณเองเนี่ยไม่อยากที่จะตอบคำถามเหล่านั้น รวมถึงคุณไม่อยากต้องมานั่งหาคำตอบให้กับตัวเองด้วยว่าทุกวันเนี่ยที่พยายามทะเลาะกันอะเพราะว่าอยากจะจบอยากจะไปหรือเปล่า เหมือนคุณคาราคาซังในประเด็นตรงนี้ และความรู้สึกของชาวราศีมีนลัคนามีนถ้าถามว่าถ้าจะต้องตัดพร้อมไหม เรามองว่าคุณเบื่อการทะเลาะอะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เก้าดาบกับไพ่ Five of Swords มันน่าจะเป็นการทะเลาะกันแบบเรื้อรังมาเป็นเวลานาน ในตอนนี้ถ้าถามว่าถ้าจะต้องตัดเสียใจไหม เรามองว่าชาวราศีมีนลัคนามีนเสียใจ แต่ถ้าถามว่าทำใจไหม เรามองว่าคุณทั้งทำใจแล้วก็เสียใจในเวลาเดียวกันน่ะ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่อยากเหนื่อยที่จะต้องทะเลาะแล้ว และณเวลานี้ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเป็นไพ่ The Magician คือคุณไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่าเลือกแบบไหนถึงจะดีกว่า แต่ในใจของคุณน่ะสิ่งที่คุณรู้สึกเลยคือความสัมพันธ์เนี้ยมันเหน็บหนาว มันเหงา มีก็เหมือนไม่มี มีอยู่ข้างๆก็ทะเลาะกัน คราวนี้เรามาดู energy ของเขากันค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีมีนลัคนามีน เขาดูสงบมากเลยอะไพ่ The Hierophant เนี่ยคือเขาดูสงบมาก เขาดูเหมือนไม่ร้อนใจ เขาดูเหมือนไม่ทุกข์ใจอะไรเลย ตอนนี้มันเหมือนกับว่าถ้าจะคุยกันมันเป็นการพูดคุยในรูปแบบของการช่วยเหลือ ถ้าหากว่าคุณมีเรื่องร้อนใจอยากให้เขาช่วยเขาก็เต็มที่จะช่วย แต่ถ้าหากว่าเขามีเรื่องร้อนใจที่อยากให้คุณช่วยเขาก็กล้าที่จะกลับมาขอโอกาสให้คุณช่วยเหมือนกัน ความรู้สึกของเขาในตอนนี้ มันเป็นเหมือนกับว่าคนที่หมดใจแบบ เต็มสูบเลยอะไพ่ The Hermit มันคือความรู้สึกที่ ค่อนข้างเย็นชา แล้วก็ค่อนข้างไร้ความรู้สึก มันเป็นเพียงแค่การจดจำได้ว่าอ๋อคนนี้แหละคือคนที่ฉันเคยรัก แต่ณปัจจุบันมันอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกนั้นแล้ว มันเป็นเหมือน บัดดี้หรือคู่หูที่เคยทำงานร่วมกัน แล้วในตอนนี้เขาไม่อยากจะคุยว่าเขารู้สึกว่าคุยทีไรเหมือนเจอพายุทุกที ใจของเขาในตอนนี้เนี่ยถ้าบอกตรงๆเลยคือเขาอยากไป เขากำลังใช้วิธีการในการชวนทะเลาะเพื่อบีบบังคับให้คุณต้องเดินออกไปเอง คราวนี้เรามาดูบทสรุปในช่วงเดือนพฤษภาคมกันค่ะว่าความรักของชาวราศีมีนลัคนามีนสรุปแล้วจะเป็นยังไง ไพ่หล่นมาหนึ่งใบคือไพ่ Strength คุณจะกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่ง คุณจะกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งพร้อมกับเดินไปข้างหน้าโดยที่ไม่สนใจใคร ไม่แคร์คำพูดใคร ชาวราศีมีนลัคนามีนเนี่ยส่วนใหญ่จะแคร์คำพูดของสังคม แคร์คำพูดของคนรอบข้างมากเกินไปค่ะ หลังจากนี้คุณจะแคร์แค่ตัวเอง คุณจะใส่ใจแค่ตัวเอง คุณจะกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่ง และตัวคนรักเองอาจจะได้รับบทเรียนอะไรบางอย่าง แล้วทำให้ต้องวิ่งกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งเช่นกัน มันจะเป็นการที่ว่าเสียใจกับการกระทำอะไรบางอย่าง หรือเสียใจหรือผิดหวังกับการเลือกเส้นทางอะไรบางอย่าง แล้วหวนกลับมา เพราะฉะนั้นเรามองว่าคุณจะเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่ง และเขาก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง รวมถึงจะมีการพ่นไฟหรือคำพูดอะไรที่ รุนแรงต่อกันอีกครั้งหนึ่ง แต่สำหรับใครที่เป็นครอบครัวกันแล้วก็สามารถกลับมาเป็นครอบครัวกันได้อีกครั้งหนึ่ง มันเหมือนกับว่าการทะเลาะกันครั้งนี้หรือการเลิกลากันในครั้งนี้เนี่ยเป็นเหมือนบทเรียนให้กับคนที่เป็นครอบครัว เพราะว่าคนหนึ่งก็แข็งเกินไป ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยก็อารมณ์อ่อนไหวเปลี่ยนใจง่ายเกินไป นี่คือไพ่บทสรุปของชาวราศีมีนลัคนามีน คราวนี้เรามาดูคำแนะนำให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนกันค่ะ ว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรเพิ่มเติม ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Joy and Deadline เรามองว่าความทุกข์ของคุณมันใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วแหละ มันกำลังจะเจอความสุขจริงๆอีกครั้งหนึ่งแล้ว มันกำลังจะมีความสุขเข้ามา แต่ทีนี้เนี่ยความทุกข์ของคุณมักเกิดจากความคิดของตัวคุณเอง คุณเป็นคนช่างคิดช่างฝันช่างจินตนาการ เพราะฉะนั้นเวลาเจอความทุกข์จะค่อนข้างฟุ้งซ่าน ในตอนนี้สิ่งที่เป็นความทุกข์ที่สุดเลยคือจินตนาการของตัวคุณเองที่คาดการอะไรไปก่อนเอง และไพ่ใบสุดท้ายไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Gratitude and Thanks คือถ้าจะต้องขอบคุณอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะต้องขอบคุณความคิดของคุณ ถ้าคุณมองโลกในแง่บวกมากขึ้น คุณอาจจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ นี่คือคำแนะนำจากไพ่ทั้งหมดที่ขึ้นมา สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปทักทายเข้ามาสอบถามคิว หรือว่ารายละเอียดในการดูดวงได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ